วันนี้วันพ่อนะ เดี๋ยวเราจะไปหาอากงกันหาพ่อบิวกันนะทุกคนเฮียนี่อ่านว่าอะไร
เหลียวเตี่ยวปุ้งเสี่ยวเฮีย
ขออีกรอบหนึ่งไม่ได้ละ
อุ้ย
อย่าลืมกด subscribe ถูกแล้วให้ถึง1 ล้าน sub
สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn ด้วยค่ะ วันนี้เป็นวันที่บอกว่าถ่ายเช้านี้ใช่ปะเฮียโทรมาไปหาพ่อกันไหม เพราะว่าวันนี้วันที่5 ธันวาก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวถ่ายเช้านี้แล้วเดี๋ยวเราอะไปหาพ่อกันนะ เราไปเจอแดดวันนี้เราไปหาพ่อไงทุกคน แล้วพ่อบิวคืออยู่กลางแจ้ง ก่อนไปนะคะ ทากันแดดเยอะๆเลยนะคะบุตรทาแบบนี้นะ เพราะว่าวันนี้เราเอาดอใช้เป็นของตัวนี้จิ๋วแต่เจ๋วมากทุกคน SpectraBAN Cream Sensitive SPF 30 บวกเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดที่ช่วยดูดซับสะท้อนและกระจายรังสี UV ก็คือเรียกง่ายว่าปกป้องผิวจากรังสี UVA นั่นเองทุกคน แล้วตัวนี้เนี่ยทุกคนมี PA บวกบวกคือช่วยป้องกันสาเหตุของการเกิดริ้วรอยก่อนวัยนั่นเองทุกคนดู เห็นไหม เห็นไหม แล้วก็ช่วยปกป้องรังสี UVB ต้นเหตุของความหมองคล้ำฝ้ากระและจุดด่างดำและที่สำคัญที่ชอบเลยเขาเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเรามาก ก็คือตัวนี้เนี่ยใช้ง่ายเพราะว่าจิ๋วแต่แจ๋วมากทุกคนแล้วก็พกพาไปไหนได้ ไม่ทำให้หน้ามันแล้วก็ช่วยปรับสีผิวให้เสมอกันด้วย ที่สำคัญก็คือไม่อุดตันรูขุมขนนะก็ผิวแพ้ง่ายใช้ได้จ้า และที่สำคัญวันนี้ที่เลือก SpectraBAN Cream Sensitive เนี่ยเพราะว่าเขากันน้ำกันเหงื่อด้วย วันนี้เอาดอกเหมาะมากๆทุกคนใครจะออกไปไหนนะ และที่สำคัญนะไม่ระคายเคืองผิวด้วย ตัวเนี้ยก็คือเลิศนะคะทุกคนนี่ ดู ผิวไม่มันแล้วก่อนแต่งหน้าได้เลย สามารถซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะทุกคน แล้วก็ช่องทางออนไลน์นะ จากนั้นให้เพื่อนแคปก่อน เพราะว่าเลิศอันนี้เลิศจริง จริงๆอ่ะบ้านวิวจะไปหาพ่อทุกวันที่เชงเม้งแต่ว่าปีนี้เนี่ยพอดีว่าเปิดแบรนด์บอนดี้เจลลี่เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวแต่งหน้าแล้วลงไปข้างล่างแล้วสายละไปก่อนแล้วค่ะ อุ๊ยนี่ ผิวดีมาก ไปก่อนแล้วค่ะทุกคนเจอกันข้างล่าง วันนี้วันพ่อนะ เดี๋ยวเราจะไปหาอากงกันหาพ่อบิวกันนะทุกคนที่บางแสนชลบุรีเราจะไปกินอาหารทะเลกันด้วยใช่ไหม เราไปเล่นทะเลด้วยไหม
เฮ้ยเอาชุดไปเล่นบานาน่าโบ๊ทด้วยดีกว่าอยากเล่นอ่ะ
แต่มันจะเร็วแบบนี้ อย่างเงี้ยเอาไหมไม่เอาหรออ่ะได้ทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันแล้วก็ตอนนี้ทุกคนก็คือไปทำอะไรกันก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนคลิปเฉพาะกิจมาก คลิปเฉพาะกิจมากเลย โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันปิดกล้องปิดกล้อง จะบอกทุกคนนะคะ อันนี้เป็นเวลาเที่ยงจะบ่ายแล้วนะคะ ไม่ออกจากบ้านกันสักทีแล้วทุกคนก็โดนบังคับให้ใส่โคซี่เนี่ยดิฉันก็ใส่เนี่ยค่ะ
ขึ้นโคซี่ด้วยนะ
นี่เรากำลังจะไปไหนกันคะ
พ่อ
หาอะไรนะ
หาพ่อ
แล้วพ่อโบตายยัง
ตายพร้อมพ่อเจ๊
ตายพร้อมพ่อเจ๊
โบเลื่อนมาไปหาพ่อกัน
อ้าวดาว TikTok
เฮ้ยเหมือนกันเลย
เฮ้ยดาว TikTok หนึ่ง
ทำไมอ่ะ ใส่ชุดดูดีด้วยโบบิวมองมา
ไป ไป
1 2 3
หาพ่อกัน
ก็ให้หลวงตามา
บอกเลยว่า อะไรนะคะ
หลวงท้าวเวสสุวรรณ
ไปเอาท้าวเวสสุวรรณมา
อยู่กับหลวงตาไปเอามาจากกระเป๋าหลวงตามาเลย
หลวงตาให้ใช่ไหมพี่บุ๊คคะตอนนี้กี่โมงแล้วบ่ายโมง
ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง ค่ะ
ออกจากบ้านตั้งแต่เที่ยงนี่มาอะไรมาเอาท้าวเวสสุวรรณที่วัดบางบอน
มันมองยังอยู่บางบอนอยู่เลยข้างหน้า
บอกเพื่อนๆเลยว่าการที่ออกไปไหนมาไหนสไตล์บ้านเราก็คือลีลาเก่งเป็นที่หนึ่งไปกดเงินเข้าเซเว่นมาวัดแถวบางบอนก่อนบางบอนก็คือแถวพระรามสอง เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูท้าวเวสสุวรรณคือ
เขาเน็ตไปแล้ว
เฮียไปดูดวงมากับหมอที่บิวดูนี่แหละแล้วเขาก็เลยบอกว่าให้เฮียห้อยท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
แล้ว
นี่ท้าวเวสสุวรรณนะคะทุกคนนี่ท้าวเวสสุวรรณก็คือเป็นเทพที่แบบว่าปกป้องคนจากแบบว่าพูดผีปีศาจต่างๆที่เราจะเห็นตามอยู่ตรงวัดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนี่ อุ้ยสายมูตั้งแต่ไปแล้วเนี่ยสาธุค่ะขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยนะคะ วอล์กต่อไปนะทุกคนเราจะพาทุกคนไปวัดป่าคลอง11เพื่อที่จะไป กราบไหว้องค์พญานาคนะทุกคนที่วัดป่าคลอง11นะคะทุกคนเดี๋ยวลองติดตาม EP หน้า นี่สุสาน
ถึงแล้วทุกคนพ่อเราอยู่ที่นี่ เลี้ยวเข้าไปเลยฮะ
คือทางไปหลายสุสานเลยจะอยู่ตรงนี้ พอเราอยู่สุสานมังกรทอง
อารมณ์รุนแรงพอบิวเห็นพ่อแล้วอะ
นี่คือหลุมพ่อเรา เอาใช่ไหมเนี่ย โอ้โหตกใจป่ะโบตกใจป่ะ
เฮ้ยตกใจระวังมันมีงูป่ะวะ
ตกใจมากทุกคนดู คือบอกตรงว่าที่ไม่จ่ายรายปีเพราะว่าปกติเราจะเห็นแต่แบบหลุมสวยๆอ่ะ
เจ๊จำได้ป่ะที่เขาบอก10,000อ่ะ
จ่ายให้เขาไป
เราให้เขาเหอะ
ให้เขาไปเถอะดู ไม่ เพราะว่าเวลาที่มาแต่ละทีอ่ะเขาจะถางทุกอย่างให้หมดเลยทุกคนแล้วเราก็ไม่เคย มาเห็นแบบนี้เพราะว่ามาแต่ช่วงเทศกาล
เอาใหม่บีหันมาหันมาหันมา
ดู โอ้โห
บีหันมานี่เลยตรงก่อน1 2 3
นี่เอาบอนดี้มาขอพรพ่อ น้องบอนดี้ทั้งสี่รถเลย
ไม่เหมือนบิวเลย
เฮียนี่อ่านว่าอะไร
ชิงไฉเฉาแห่งชงเฮ
เหลี่ยวเตี่ยวปุ้งเสี่ยวเหีย
ขออีกรอบหนึ่งไม่ได้ละ
โอ้ย นี่ บิวหน้าเหมือนพ่อไหมทุกคนมีแต่คนบอกว่าบิวหน้าไม่เหมือนใครเลย นี่เหมือนพ่อไหม เขาเสียตอนอายุ42นะทุกคนนี่ชื่อก็อยู่นี่สมควรปิยะนันทสมดี แบบนี้คิดถึงนะเนี่ยเลยมาหาเนี่ยวันพ่อพอดี
โอ้บีคือเตรียมไหว้กงแล้วอ่ะนี่ ดีบีอันนี้ไหว้อะไรนะ ไหว้กง
นี่คืออาหารนะคะพ่อชอบกินไก่ กินเฟรนช์ฟรายกินน้ำ แล้วก็ไหนพี่โบขอดูพวงมาลัยหน่อยค่ะ พวงมาลัยสวยมาก
สีไหนคะบิวสีฟ้าเหรอคะ
สีฟ้า นี่พวงมาลัยไหว้
คงครับ
บอกวันนี้เอาอะไรมาวันนี้เอาน้ำเอาไก่เอาเฟรนช์ฟรายมา
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย โอ้ย
เฮียโบขอโทษ
โอ้ไม่มีมือเกาด้วย
ไหนไหนอยู่ไหน
นี่ เลยอ่ะเกา
นู่นก็คือไปนู่นแล้ว โบทำไมนะลมมาเหรอ
ลมมาพ่อมา
แปะมา
ใช่เอาแปะมาแล้วเอาแปะเป็นลมเหรอ
ถ้าเป็นลมต้องใช้ยาดมไหม
ถ้าเป็นลมต้องใช้ยาดมไหม
ต้องนะ นี่เอาแปะให้โบเต็ม
นี่ก็ มาเจิมนะครับ เจิมบอนดี้
สวยนั่นแหละ1 2 3ไม่เป็นไร ม้าติดขอ
ทั้งหมด4รถตอนนี้
เรามาขอพรให้มีโชคมีชัยขอให้ขายดีๆนะคะ เพราะว่าเราก็อยากให้พ่อเราภูมิใจ เรามีแบรนด์แรกที่เราตั้งใจมากๆในชีวิต นี่ดู
ทุกคนอยากให้ถ่ายตรงนี้มันสวยอ่ะ ถ่ายแล้วมาถ่วยแล้ว
เล่นกับใครนะ เล่นกับใคร
เอาแม่
นี่
ไงนี่ไงเห็นไหม
มีอยู่อันเดียวที่ขยับอันอื่นไม่ขยับ
บังกัน
ดูดิงงป่ะ
เออว่ะทำไมขยับแค่เดียว
บีบีเล่นกับกงเหรอ
กงเล่นด้วย
จริงเหรอวะก็เพราะว่ามีลมปะ เฮียลองเอากิ่ง
อ๋อนี่คือช่องลมเปล่า
ช่องลม
ช่องลม
อากงมา
มันมั่ววิว ว่าอากงอาม่าเพราะว่าเข้าไปไม่ได้ บ๊ายบายอาแปะเดี๋ยววัน เชงเม้งมาใหม่นะบ๊ายบายมีความสุขมากๆนะ ถึงแล้ววันนี้เรามากินอะไรกัน
เป็นไร
มุมอร่อยครับ
ร้านมุมอร่อยเป็นร้านที่บ้านเราโปรดปรานมากนะใครที่มาบางแสนก็คือมากินร้านนี้ได้แต่ว่าทุกคนให้ดูนะเนี่ยดูที่จอดรถก็คือแบบแน่นมากเดี๋ยวเราลงไปกินกันแล้วดูว่าเมนูที่บ้านเรากินบ่อยๆคือเมนูอะไรบ้าง ไปเราไปกินร้านมุมอร่อยดู นี่ทุกคนคือแบบว่าคิวอ่ะมันแน่นมากแล้วรอ4คิวใช่แล้วเราได้โต๊ะวิวดีมากดู เป็นวิวทะเลเลย สวยมาก ดูดิเราก็แบบว่าแดดแบบว่า เรื่อยๆเรื่อยๆนี่โต๊ะเดียวกับที่เคย happy birthday ลุงน้อย Oh my god ร้านอาหาร โอ้โหอันนี้อะไรส้มตำปูม้านะคะ อันนี้อะไรหอยนางรมเหรอ
หอยดัง
ส้มตำ
เฮ้ยเฮียได้ยินปะ
ลองที่เขาขอชิมส้มตำขอกินส้มตำ
เมื่อกี้พูดไปอะไรยินปะ
ไม่รู้
ขอกินส้มตำ
เดี๋ยวตอน มีกินปูม้าด้วยเหรอคะ
ลบเลย
เอาใหม่ดีกว่า
เอาใหม่ โอ้โห หมึกผัดไข่เค็มแบบ
ใช่อันนี้เด็ด
ข้นๆเลยอ่ะ
นี่อันนี้อะไรข้าวผัดปูจานใหญ่
ข้าวผัดปู
เราจะมีจานหนึ่งไหมต้องใส่ไป
จานยักษ์เลย เนื้อปูผัดพริกเกลือ
นี่
อันนี้
คือเวลาอาหารของเรานะคะ
ยำไข่ปู
นี่เนื้อปูผัดพริกเกลือ
นี่ แค่บางส่วน
อร่อยไหมเนื้อกุ้งผัดพริกเกลือ
เนื้อปูมันกรอบแล้วแบบพริกเกลือมันแบบ
นวลอร่อยปะอร่อยปะ
พอดีอ่ะ ปูผัดพริกเกลืออร่อยมาก
คุยกับใครอะ
คุยกับกล้อง
อร่อยไหม
กรอบอ่ะ
อร่อยเนาะ กินเข้าไปกินเข้าไป อร่อยปะ มันหอมนวลนวลอะ ปังไม่ไหวเนาะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวานนี่บิงซูสตรอเบอรี่
เฮ้ยโบเดี๋ยวให้เขาไปออกไหม โบให้เขา
ปิงซูบิงซูเอ้ย
ด้วยขอกินด้วย เฮ้ยบู เฮ้ยทำอะไรอะ ไอโบ บิงซูของฉัน
อ๋อจะได้ลากง่ายๆไง
โอเค
อร่อยมาก
บิงซู
นี่ด้วยนะคะ
เย็น
อันนี้เอาไป พอละ
รู้ไหม
กิน
อร่อยเนาะ
เฮ้ย
ที่นี่เทียบเท่า After You เลย
เฮ้ยไม่มีอ้วกพี่บุ๊ก
ได้เลยอ่ะเนียนมากเลย
ไม่ต้องกินแล้ว
อ้าวกลับถึงบ้านแล้วสำหรับทริปนี้เรามาจบกันที่อะไร
โทรศัพท์หายจบที่มอโต้ครับ
เรามาจบกันที่อะไร
ก็สะกิดอย่างนี้เลย
โลกนี้ไม่มีเทียมเทียม
อ้อมแขน อ้อมอกแม่แต่ก่อน รักเจ้าจึงผูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล
แม้เพียงครึ่งวัน ให้
เจ้าเป็น
ใกล้กัน ให้ดวงตา
เพราะแม่นั้นมีคนเดียวที่ทำให้เราเกิดมาในโลกใบนี้มีบาสและมีบิวและมีโบนะอ่ะไป
ถึงพ่อของเราจะตายแต่แม่ของเราก็เป็นทั้งพ่อและแม่ เรานั้นขอบคุณจริงๆนะจ๊ะ
ให้เจ้าเป็น ใกล้กันให้ดวงตา ซึ้งไหมโชว์ตะกี้
ตอนแรกจะร้องไห้บอกเพลงขึ้นไม่
รักรักรัก
รักหมามาก
หมามาก
ไม่เคยมีเทศกาลไหนที่มันจะแบบผ่านไปด้วยดีเนาะ
ทำไมอ่ะ
เฮียบอกให้แม่เอาเท้านี่ไอ้นี่กดหน้าพรมน้ำดีดีแม่ดี
เราไม่ได้ท
ขอแม่อวยพรนะ เฮียบอกให้แม่เอาเท้านี่ไอ้นี่กดหน้าพรมน้ำกดหน้าพรมน้ำ
ำเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหน้าเฮียลงน้ำเฮ้ย เฮ้ย เกินไปไหมโบ
ไม่มีอะไรเกินสำหรับมันหรอกไม่มีอะไรเกินสำหรับมันหรอก
เกินสำหรับมันหรอก
อ่ะมา
ขอให้อาม่าสุขภาพแข็งแรง
ขอให้แข็งแรง
อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของ พวกเรา
ผมว่าไปอ้วกไหม
ตัวปัญหาเนาะอยู่เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเรา
อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของเรา นะแม่ก็อวยพรลูกๆด้วย
อ่ะอวยพรลูกๆ
น้อง
ปล่อย
น้อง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 
ตี
ปล่อยมันไป
เออให้มันอยู่งั้นนะแม่อวยพร
มาอวยพร
ปล่อยมันปล่อยมัน
ม้าขอให้ลูกทุกคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทำอะไรก็ขอให้รุ่งรุ่งขอให้ยอดวิวพุ่งๆทุกคนชนินด้วย
สาธุครับ
นะ ขอให้บีบีเป็นเด็กที่น่ารักของแม่มาต่อไปนะ
อะไรนะ
อาโกแกล้ง
เนี่ยเขาจำแล้ว
เออ
ป๊าก็เอาหัวลงจม
ก็จะประมาณนี้นะ
โอเค
สา
สาธุครับ
สุขสันต์วันพ่อค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ลากันไปด้วยความซาบซึ้งลากันไปก่อนค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่ะรู้สึกไงบ้างคะวันนี้ อิ่มอกอิ่มใจไหม
อิ่มอกอิ่มใจลูกลูกทุกคนเจริญเติบโตด้วยแบบ มาก็ภูมิใจอ่ะ
บูมใจเนาะ
ภูมิใจมากเลย
บูมใจ
มีความสุขมีความสุข
บีบีทริปนี้สนุกไหม สนุกใช่ไหม มีความสุขไหม มีความสุขไปก่อนแล้วค่ะปิดกล้องให้ก่อนหน่อยปิดกล้องให้ก่อนหน่อย